เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามฟังเรื่องต่อไปกันนะครับจะเป็นเรื่องของคุณแนนครับคุณแนนปัจจุบันนี้อายุยี่สิบห้าปีมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครปฐมครับ เรื่องนี้คุณแนนบอกว่าใช้ชื่อเรื่องว่าคืนก่อนน้องจะกลับ ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวรอการติดต่อไปที่สายของคุณแนนสักครู่เดียวระหว่างนี้มาดูข้อความทาง เอส เอ็ม เอส นะครับมีทักทายเข้ามากันในช่วงนี้บอกว่าสวัสดีสวัสดีครับมารายงานตัวแล้วนะครับจากคุณหนึ่งนครปฐม แล้วก็สวัสดีครับพี่แจ็คแมวหลงมารายงานตัวแล้วนะครับขอหลอนๆครับพี่แล้วก็เรื่องพี่คิงหลอนสุดๆเลยพี่แจ็คจากคุณคาริว ขอบคุณมากๆครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทักทายกันด้วยนะครับ กงกงตัวเองมากเลยขำตัวเองมากเลย <laughs> อ๋อเป็นเรื่องเก่าที่เขาส่งมาตั้งแต่วันที่สิบมกราคม <laughs> เออ เขาแค่บอกว่าแนะนำฉายาพี่โจ๊กนะฮะโจ๊กลงจำปา น้องโจ๊กนี่ก็จะมา เรียนรู้จากพี่บัตรนะครับเรื่องของการ อยู่หลังไมค์ คุยยังไงสกรีนเรื่องยังไงพูดคุยกับคุณผู้ฟังยังไง ค่อยๆ เขาเรียกว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับเอาละครับตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณแนนได้เรียบร้อยเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องของคืนก่อนน้องจะกลับครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองสวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณแนนได้ยินเสียงผมชัดเจนเนาะ
ได้ยินค่ะพี่แจ็คใช่ไหมคะ
ใช่จ้านะคุณแนนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อยู่ รังสิตปทุมธานีค่ะ
อยู่แถวแถวรังสิตปทุมธานีนะ นะฮะแล้วตอนนี้ฟัง
ค่ะ
The Ghost Radio อยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
ฟังอยู่คนเดียวแล้วฟังผ่านช่องทางไหน
ปกติแล้วปกติแล้วหนูจะไปฟัง ฟังผ่าน YouTube อะค่ะย้อนหลัง
ฟังย้อนหลังเอาโอ
ใช่แต่แต่ปกติปกติถ้ามีเวลาก็จะฟังผ่านแอปไอ้
้
The Ghost Radio อะค่ะ
โอ้นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะคืนนี้อยู่ดึกนิดนึงเห็นฝากเรื่องมาด้วย ก็มีโอกาสได้คุยกันอันนี้เราคุยกันครั้งแรกหรือเปล่าครับแนน
ไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
อันนี้ครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มานะฮะตื่นเต้น
ฟังมา แล้ว
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดนึงแต่ฟังมาตั้งแต่บ้านบ้านเก่าหนูก็ชอบพี่แจ็คจัดมาก
อ่า โอ้ขอบคุณมากแต่ตอนนี้แนนเสียงเสียงเบานิดนึงอยากให้แนนช่วยพี่แจ็คเสียงดังกว่านี้สักนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคนะฮะอ่ะก่อนที่จะเล่าพี่จะบอกให้ว่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆไม่ต้องตื่นเต้นถือว่าตรงเนี้ย โทรศัพท์มาคุยกับพี่ที่สนิทกันนะฮะจะได้คลายความตื่นเต้นลง
ใช่
นะมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับที่บอกว่าเป็นเรื่องของคืนก่อนน้องจะกลับเรื่องราวเป็นยังไงครับแนนเชิญเลย
ค่ะ คืออย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คคือ หนูหนูอยู่นครปฐมกับแฟน ที่ที่บริษัทที่แฟนอยู่กันที่หนูอยู่อะค่ะ
ครับ
แฟนเขาขับ รถบรรทุกสิบล้อคือถ้าเกิดว่าในนครปฐมเนี่ย บริษัทนี้เป็นบริษัทบรรทุกรถบรรทุกสิบล้อที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ค่ะอยู่ถนนเพชรเกษม
ครับ
อยู่ตรงข้ามกับโลตัสนครปฐมเลยบอกแค่นี้
อืม ครับ
ค่ะ แล้วข้างหลังข้างหลังบริษัทมันจะเป็น ห้องพักของพนักงานคือทางบริษัทจะทำไว้ให้พนักงานพักค่ะให้พนักงานอยู่
อืม
เป็นช่วงช่วงหนึ่งคือช่วงปิดเทอมน้องสาวอะค่ะจะมาอยู่กับหนู
ครับ
ประมาณเดือนนึง ก็ช่วงช่วงที่น้องช่วงที่น้องมาก็แฟนเป็นคนไปรับ ก็ไปรับแล้วก็ให้ให้มาอยู่มารอหนูที่ห้องหนูก็ทำงาน
อืม
เลิกงานมาก็มาเจอน้องค่ะ
ครับ
ประมาณสามทุ่มกว่าๆกันมาโดยไม่มีอะไรนะคะพี่แจ๊คก็อยู่กันมาแบบก็ไม่ไม่มีอะไรผิดปกติก็ปกติกันทุกวัน
อืม
ก็อยู่กันอยู่กันปกติดีทุกคืนนะคะ
ครับ
มีอยู่คืนคืนนึงก็คือ อย่างสมมติว่าวันวันนี้นะคะ วันนี้คือเรานอนกันอยู่แล้วพรุ่งนี้เช้าน้องต้องกลับต่างจังหวัดก็คือต้องกลับไปบ้าน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะนอน ก็นอนกันอยู่ ปิดไฟนอนอะไรกันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่แจ๊คก็
ครับ
ประมาณเที่ยงคืนได้รู้สึกว่าประมาณเที่ยงเที่ยงคืนค่ะ
อืม
ก็หนูก็เหนื่อยจากการทำงานก็นอนก็เพลีย
ครับ
รู้สึกว่ารู้สึกว่า เหมือนมีคนเปิดไฟ
อืม
ก็เลยพอเวลามีคนเปิดเราจะรู้สึกแสบตาใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ลืมตาขึ้นมาดูบอก ก็ก็รู้ว่าน้องว่าพบลุกไปเปิดไฟ
อืม
นี่ก็เลยแบบไม่พอใจแล้วเริ่มจะหงุดหงิดแล้วก็เหนื่อยด้วย
ครับ อืม
ง่วงด้วยอะไรด้วย ก็ต่อว่าเขาว่าจะเปิดทำไมอะไรเงี้ยเหนื่อยก็เหนื่อยคือจะนอนอะไรเงี้ยนอนไม่หลับ
อืมอืม
ก็เลยว่าเข้าไปแล้วก็ให้เขาลุกขึ้นไปปิดไฟ
ครับ
ก็เขาก็ลุกขึ้นไปปิดไฟแจ๊คหลังจากนั้นไม่ไม่ถึงสิบนาทีประมาณห้านาที เขาปิดอีกแล้วไอ้เขาก็คุณลุกขึ้นไปเปิดละ
อืม
ลุกขึ้นเปิดไฟอีกแล้วก็เลยอันนี้ รอบนี้หนักกว่าเดิมค่ะ
ครับ
ลุกขึ้นไปด่าไปต่อว่าหนักกว่าเดิม
ลุกขึ้นไปทำอะไรนะฮะ
ลุกขึ้นไปด่าน้องค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไปด่าน้องว่าจะเปิดไฟอีกทำไมอะไรเงี้ยจะนอนนอนไม่หลับ
อ่าอ่า อ่า ครับ
ค่ะ ก็ ก็เลยแบบ ไหนลองลองลองปล่อยไปที่ยังไงอะไรเงี้ยให้เขาเปิดทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง
อืม ครับ
ไอ้ตัวหนูมันก็ พอมันนอนไม่หลับจะแค่เปิดไฟเนาะ
อืม
ก็เลยสะกิดบอกแฟนตัวเองอะค่ะ
ครับ
มานอนอยู่ข้าง บอกให้เขาลุกไม่ปิด
อืม
แต่รอบนี้แฟนไปติด ไปติดก็ห่างกันอีกไม่ไม่ถึงสิบปีค่ะ
ครับ
น้องสาวก็ลุกขึ้นไปเปิดไฟแล้ว คราวนี้เริ่มไม่ไหว รอบที่สามก็ทนไม่ไหวค่ะ
อืม
ก็ลุกลุกขึ้นคราวนี้ด่าน้องลั่นห้องเลย
อ่าอ่า
ข้างห้องเขาก็ได้ยินคือแบบมันคืนนั้นมีคนได้ยินว่าหนูลุกขึ้นมาด่าน้อง
ครับ
คือด้วยความโมโหพี่แจ๊คก็เลยพลั้งปากพูดมาว่า อยู่ดีก็พูดนะอยู่ดีบอกว่าเธอด่าน้องเสร็จแล้วก็บอกว่าทำไมเปิดไฟทำไม ผีมาหรอเห็นผีหรอพูดเนี้ยค่ะ
อ่า
ผีมาเรื่องไงเห็นผีเรื่องไงอะไรเงี้ย ก็น้องก็มองหน้า มันก็ไม่พูดอะไรค่ะมันก็เลยพูดมาบอกพูดประมาณว่า
ครับ
คือมันไม่กล้าไม่กล้าปิดไฟนอนมันนอนไม่หลับ
อืมอืมอืม
ก็เลยต้องเปิดลุกลุกขึ้นไปเปิดไฟถึงจะได้นอนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืม
ก็คืนคืนนั้นก็ หลังหลังจากที่ลุกขึ้นมาด่าน้องสักพักนึง ประมาณช่วงเลยเลยมันประมาณนิดนึงคือ ข่มตานอนยังไม่ทันหลับค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แฟนเราอยู่แฟนอยู่ข้างๆค่ะ
ครับ
ก็ทำแบบเอาตีนเอาตีนมาเขี่ยเขาตู้ข้างๆเหมือนจะเป็นตู้เสื้อผ้า
อืม
เขาก็เอาเท้าเท้ามาเขี่ยเขี่ยเขี่ยเหมือนเหมือนเขี่ยหาอะไร
ครับ
หนูก็เลยก็เลยถามว่า เป็นอะไรเป็นอะไรกันเนี่ย
อืม
คือเขาสองคนกับเขาเหมือนเขาจะรู้สึกเขาจะเห็นเขาจะเหมือนคุยกันนะคะแต่หนูไม่รู้สึกอะไร
ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็เขาก็เขี่ยที่ที่ตู้เสื้อผ้าหนูก็เลยบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย เขาก็เลยพูดหลุดปากมาบอกว่า เขี่ยดูโหมีใครเรื่องนี้ค่ะหนูก็เลยงง
อืม
เป็นอะไรกันหรือว่าพากันเห็นผีจริงๆหรอหนูพูดเงี้ย
ครับ
คือตอนนั้นด้วยความเราก็ง่วงแล้วก็แบบโมโหก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้อง มันจะมีหรออะไรเงี้ยค่ะก็
คือตอนนั้นเนี่ยเราเราเราไม่รู้อะไรเลยแต่ทั้งแฟนทั้งแฟนเราแล้วก็น้องเราเนี่ยเขาเหมือนเขาเจออะไรบางอย่าง
เลยคุยค่ะ ไม่รู้ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่แจ๊คใช่
อ่าแต่เขาไม่บอกเรา
นี่ได้บอกแต่เขาคุยกันเหมือนเขาคุยกันแล้วเขารู้กันน่ะ
อืมอืม ครับ
แล้ว แล้วพอถามแฟนแล้วว่าเออเอาเท้าเขี่ยหาอะไรตรงนี้แล้วเขาก็บอก คือตอนนั้นเปิดไฟหมดเลยแล้วนะคะ
อืม
เขาบอกว่า เหมือน เหมือนจะนอนเหมือนกันแต่ว่าสักพักนึงเหมือนมีได้ยินเสียงเหมือนเหมือนคนวิ่ง เหมือนคนวิ่งแล้วก็เหมือนวิ่งแล้วก็ไปชนกับตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ็ค
อืมอืม
เขาได้ยินเสียงเขาก็เลยบอกว่าเราก็เลยเอาเท้าเขี่ยดูเผื่อเผื่อว่ามีคนอยู่แถวนั้นหรือว่ามีตัวอะไรตรงนั้น
ครับ
ก็เลยแบบเออก็เลยรู้ว่าเออสงสัยเขาเจอกันจริงๆ
อืม
ก็คืนคืนนั้นก็พอพอหนูเริ่มรู้ว่าเออสงสัยจะ ก็ต้องพากันเจอแล้วแหละก็เลย
ครับ
เปิดไฟนอนกันถึงเช้า
อืม
พอเช้ามาค่ะแจ๊ค เช้ามาก็เลยมาคุยกัน
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่น้องลุกขึ้นไปปิดไฟค่ะ
ครับ
น้องบอกว่า คือหลังห้องมันจะเป็นกำแพงสูงประมาณสามเมตรค่ะ
อืม
กำแพงเหมือนแบบเหมือนคุกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ข้างหลังเลยกำแพงไปมันจะเป็นอู่ อู่ไอ้รถบรรทุกอะค่ะแล้วก็จะต้นไม้เยอะมากก็จะเป็นต้นไม้เป็นป่า
อ่า ครับ
หลัง ข้างข้างในข้างในนั้นก็จะไม่มีใครอยู่แล้วนี่ค่ะก็
สัญญาณเสียงของแนนมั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 นไม่นิ่งอะฮะมันดังๆเบาๆอะแนนจ๋า
ปกติไหมคะคือพอดีว่ามัน มันอยู่ในในตึกอะค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวแนนแนนต้องต้องช่วยพี่อ่าเสียงดังกว่านี้แล้วก็พูดใกล้โทรศัพท์กว่านี้นิดนึงอ่าอย่างนี้อย่างนี้กำลังดีโอเคจ้ะจ้ะ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ก็คือพอน้องเขาเล่าให้ฟังใช่ไหมคะเล่าให้ฟังก็
อืม
ตอนแรกเลยคือที่ปิดไฟแล้วน้องไม่หลับคือครั้งแรกเขาได้ยินเสียง
ครับ
เหมือนคนลากเหล็กอยู่หลังห้องก็คือ
อ่า
เหมือนคนลากเหล็กได้ยินเสียงแบบลากเหล็กดังๆอะค่ะ
อ่า
หลังห้อง
อ่า
เขาบอกว่าได้ยินตลอดเลยก็เลย กลัวรู้สึกกลัวเพราะรู้ๆกันว่าหลังห้องไม่มีอะไรแล้วมีต้นต้นไม้ป่าค่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วพอรอบที่สองเขาบอกว่า คุมโปงนอน
ครับ
คุมโปงนอนหยิบจีผ้าค่อยๆเลื่อนเพราะเห็นเขาบอกนะคะว่า เขาเห็นผู้ชายชุดขาว
อืม
ผอมชุดขาวค่ะ มาเปิดผ้าพยายามจะมาเปิดผ้าที่เขาห่มว่าหมดจะมาดูหน้าว่าเป็นใครค่ะ
อ๋อ
มาดูว่าว่าเออเด็กเด็กคนนี้คือใครอะไรเงี้ยก็จะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดึงผ้าห่มออก น้องก็เลยว่าไม่ไหวแล้วก็ครั้งครั้งที่สองก็เลยต้องมาเปิดอีก
ครับ
พอครั้งที่สามหนักหนักขึ้นกว่าเดิมค่ะ เขาที่ทั้งได้ยินทั้งสองอย่างคือ ได้ยินทั้งข้างหลังแล้วก็เจอทั้งคนที่จะพยายามจะมาเปิดผ้าห่ม
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็แฟนส่วนแฟนอ่ะแฟนบอกว่าหลังจากที่เอาเท้าเขี่ยที่ตู้เสื้อผ้าแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าลุกขึ้นมาดู เขาก็เห็นเห็นเหมือนกันคือเห็นเป็นผู้ชายผอมๆใส่ชุดขาวๆแก่ๆค่ะ
อ่า ครับ
มานั่งอยู่ปลายเท้าปลายเตียงอะค่ะ
อืม อืมอืม
ตรงที่นอน
ฮะ
ก็พูดมันลักษณะมันเหมือนกันกับที่ที่จะมาดูหน้าน้อง
อืม
ก็เลยก็เลยมาคิดกันว่า อ๋อ รู้แล้วว่าอะไรค่ะ
ครับ
ก็ คือปกติแล้วห้องพักห้องตรงนี้มันจะมีศาล ศาลใหญ่เลยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เราเราเดินเข้าไปเนี่ยจะเจอเลยศาลใหญ่
ครับ
ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ต้อง คือใครที่มาไม่เคยมาแล้วมาครั้งแรกต้องไปกราบไปไหว้แล้วก็ไปบอกท่านก่อนนะคะ
อืม
เพราะ เพราะว่าและวันแรกที่หนูมาอยู่แล้วหนูยังไม่ได้บอกอ่ะหนูก็เจอแบบนี้
ครับ
อันนี้เจอกับตัวเองแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นผีนะ
อืม
เดินเดินเข้ามาเดินเข้ามาคืนแรกเลยจะมานอนกับแฟนค่ะ
ฮะ
ก็เจอเป็นเงารู้ว่าเป็นเงาแล้วเป็นผู้ชายดำๆ
ครับ
แต่รู้ว่าเป็นผู้ชายค่ะเดินเดินตามตามหลังมา
อืม
แล้วก็เลยหนูก็เถียงกับแฟนว่า ประมาณว่า คือแฟนบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีคนตามมาอะไรเงี้ยหนูบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูก็คือจับมือแฟนแล้วก็จะพาเขาไปดู
ครับ อืม
ว่าเป็นคนจริงเพราะหนูเห็นจริงว่าเขาเป็นคนแล้วเขาเดินตามเรามา
ครับ
แล้วก็แฟนเขาก็เลยบอกว่าไม่มีหรอกอะไรเงี้ยจำได้ไหมเราเดินเข้ามามีใครตามมาหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยก็คือเถียงกันอยู่งั้นนะคะพอเช้ามาก็เขาก็บอกว่า
อืม
ไม่ใช่คนคือเขาก็บอกแล้วว่าเขาไปเงาเงานั้นอ่ะไม่ใช่คนอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็เลยมามามาคิดกันว่าเออสองเหตุการณ์นั้นมันเหมือนกันคือเหมือน
อืม
เหมือนเขาเราก็ครั้งแรกเรามาเราก็ยังไม่ได้บอกพอเราเจอแล้วพอเราไปบอกที่ไปบอกไปกล่าวไปไหว้แล้วเนี่ยค่ะก็ไม่เคยเจออะไรเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วพอน้องสาวหนูมาอยู่ก็คือมาวันแรกมาอยู่กับหนูคือเราไม่คิดเรื่องนี้เลย
อืม
ก็มาอยู่จนได้เดือนนึงค่ะพี่แจ๊คแล้วก็จะกลับต่างจังหวัดคือปิดเทอมก็เปิดเทอมก็จะกลับบ้าน
ครับ อืม
ก็พอพอคืนนั้นเช้ามาก็จะกลับบ้านพอเช้ามาแค่นั้นแหละก็คือมากัน
อืม
จัด พิธีอะไรเรียบร้อยแบบเออไปไหว้ไปอะไรเลยค่ะ
ครับครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
เออแล้วเป็นเป็นคิดว่าเป็นใครฮะเหมือนเป็นเจ้าที่อย่างนี้ป่ะ
ผมคิดว่าเป็นเจ้าที่นะเพราะว่า
อ๋ออ๋อ
ส่วนเหมือนเขาสิ่งสิ่งที่สิ่งที่เขาเห็นนะคะเขาเขาเห็นเหมือนกัน
ครับ
แต่ไอแต่ไอสิ่งที่ที่อยู่หลังห้องนั้นอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันหนูเฉลยตรงนี้ไอสิ่งที่อยู่หลังห้องคือพื้นที่เก่าตรงนี้ค่ะที่ก่อตั้งบริษัทเนี้ยมา
ครับ
เป็นป่าช้าเก่าทั้งหมดเลย
อืม
พื้นที่ที่ที่พักกันนอนที่อยู่ก็คือเป็นเป็นป่าช้าหมดเพราะว่าหลัง
อ่า
ตรงที่เป็นอู่ซ่อมรถอะค่ะ
ครับ
มันจะมีแต่ป่าต้นไม้ใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
อืมอืมอ๋อมันเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน
เป็นป่าช้าเก่ามาก่อนค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นเหมือนกับอู่ซ่อมรถ
เป็น บริษัทบริษัทรถบรรทุกอะค่ะใหญ่
อ่า อ๋อ
มากๆบริษัทนี้เป็นสมาคมรถบรรทุกแห่งประเทศไทยเขาเป็นเจ้าของสมาคมเลยค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
บริษัทนี้ใหญ่มากคือคือพูดชื่อไปแล้วก็อ๋อ
อ๋อ
วิ่งทั่วกรุงเทพค่ะตอนนี้
ครับครับครับเออตอนที่น้องเราได้ยินเสียงเหมือนกับคนลากเหล็กเขาบอกว่าเสียงดังมากแต่ตัวเราตัวแฟนเราเนี่ยไม่ได้ยิน
คือไม่ยินอะไรเลยคือ
อืม
ไม่ไม่รู้สึกว่าว่าอะไรเลยเพราะว่าปกติแล้วหนูก็ไม่เคยไม่เคยได้อะไรกับเรื่องแบบนี้แล้ว
ครับ ครับ
แม้แต่แบบ เฮ้ย อะไรเงี้ยก็ไม่ไม่เคยได้ยินเสียงได้ยินอะไร
อืมอืม
แต่มันมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่ที่เจอประมาณสองเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ครับ
ก็อยู่ที่ห้องที่หนูอยู่แต่ปกติทุกวันนี้หนูอยู่คนเดียวนะก็ไม่ได้อยู่กับแฟนคนนั้นแล้วก็เลิกกันตั้งนานแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ก็ คือพี่แจ๊คคำว่าผีอำกับผีหลอกนี่มันเหมือนกันปะ
ผีอำไม่เหมือนสิผีอำเนี่ยเขาจะมาเหมือนกับมามาอำ มามามาทับร่างเราตอนตอนเรานอนครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผีหลอกนี่คือเขาจะมาอีกรูปแบบหนึ่งมาให้แบบเอ้ยให้เห็นว่ารู้ว่าฉันมามาหลอกนะมาทำให้เห็นว่าเอ้ยฉันมาให้เธอตกใจนะอะไรประมาณนี้
คือไอ้วันนั้นวันนั้น
อืม
ตอนนั้นอยู่กับลูก
ครับ
แล้วอยู่กับอยู่กับน้องสาว
อืม
นอนกันอยู่แล้วคือหลับไปแล้วรู้สึกว่า ฝันค่ะ
ครับ
ฝันว่า ฝันว่าที่ที่นอนอยู่ค่ะที่ที่ที่หนูนอนอยู่อ่ะ
อืม
มันเก่ามากมันดำมากแล้วก็ ตัวเองก็อาบน้ำเรียบร้อยเหมือนเหมือนฝันนะคะอาบน้ำเรียบร้อย
ครับ
เดินมาจะเข้าที่นอนจะนอนเห็นว่ามีไส้มีตับมีอะไรแบบเหมือนเหมือนไส้คนตับคนแล้วมันมันกองอยู่ที่ที่นอนเราค่ะที่
อืม
ก็เลยมองไปที่ที่นอนปุ๊บ พอมองไปที่ที่นอนอ่ะรู้สึกว่ามีคนเอาผ้าห่มเราไปห่มแบบ คุมโปงอ่ะตัวใหญ่มากค่ะคุมโปงเลย
ครับ
ก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ยใครเนี่ยอะไรมาเงี้ย
อืม
ก็เลยเปิดผ้าห่มเปิดผ้าห่มตอนที่เปิดผ้าห่มอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับ
เห็นผู้ชายตัวดำๆร่างใหญ่ๆคือเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเป็นใคร
อ่า อ่า
พอพอช่วงที่เปิดเปิดแล้วเรารู้ว่าเออเห็นลักษณะของเขาแล้วเนี่ย ตอนนั้นคือไม่รู้สึกตัวแล้วค่ะ
ครับ
ไม่รู้สึกตัวแล้วรู้สึกว่าตัวเองก็ดิ้นกระวนกระวายแล้วร้องก็ร้องรู้สึกว่าตัวเองร้องแต่เหมือน
อ่า
เหมือนดิ้นก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้รู้สึกสักพักหนึ่งมี น้องมาสะกิดค่ะน้องสาวมาสะกิด
ครับ
น้องสาวมาสะกิดแล้วเอาผ้ามาคล้องคอให้
อืม
ไอ้ตัวหนูเองอะ มือสองข้างนี่กำสั่นน้ำตาไหลคือ
ฮะ
แข็งตัวแข็งพูดไม่ออก
อ่า
ก็น้องก็เลยบอกว่าเมื่อกี้ฝันเหมือนกันว่า เห็นพี่ไปยืนร้อง ร้องเหมือนร้องตะโกนในป่าช้าคนเดียว
ครับ
เขาก็เลยตกใจก็เลยลุกมาดูลุกมาดูก็เห็นหนูอื้ออะอยู่คนเดียวค่ะพี่ ก็เลยเอาผ้ามาคล้องให้
อ่า อ่าอ่า
นี่ก็เป็นประมาณนี้
อ่า
ที่ที่เจอนะคะปกติก็ไม่เจออะไรเลย
ครับ ที่เจอก็คือเจอเจอเจอที่บ้านหลังเนี้ยที่ที่อยู่ทุกวันเนี้ย
จะไม่มีเจอ ที่ที่ห้องที่ตรงนี้ค่ะที่ปทุมธานีเนี่ยค่ะที่อยู่
เออ เออเออ
ตรงนี้
ฮะคือก่อนหน้านั้นเนี่ย อ่าต้องถามก่อนย้อนกลับไปตอนที่ที่แฟนเจอด้วยที่แฟนเหมือนกับไปอ่ารู้สึกถึงอะไรบางอย่างก่อนหน้านั้นเนี่ยแฟนมีความรู้สึกเคยเจอมาก่อนไหม
ค่ะ ปกติแล้วแฟนคนนั้นเขาเขาเขารู้เขาเห็นอะไรพวกนี้บ่อยแล้วค่ะเพราะ
อืมอืม
ที่รู้จักหลวงพ่อเปิ่นไหมคะ
รู้จักครับ
หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะคือเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่น
อ่าอ่า ครับ
เขาก็จะสักเต็มตัวเลยพอ
อ่า
คนส่วนมากหนูก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเวลาที่แบบประมาณว่าเขารู้สึกว่ามีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาจะรู้สึกได้บางทีก็ขนลุกบางทีก็
ครับ
เห็นมั่งอะไรมั่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้ โอ้โอ้
แล้วเขาเป็นคนขับรถสิบล้อเขาจะขับในช่วงกลางคืนกลางวันเขาจะไม่ขับเลย
ครับ
เขาก็จะเจอเรื่องแบบนี้บ่อย
โอ้
ค่ะ เราก็จะชอบเล่าให้ฟังแต่ส่วนตัวไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นแม้กระทั่งกลางคืนเคยนั่งรถไปเขาด้วยกันนะคะ
ครับครับ
เขาเห็นเนี่ยหนูไม่เห็นน่ะอะไรเงี้ย
อืมเออ
ค่ะ
เออเออนะทุกวันนี้ก็อยู่ที่ที่ห้องเนี้ยคือคนเดียว
ใช่ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เออถามจริงอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
ไม่มี
คิดไหม
อะไรนะคะ
อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยคิดไหมกลัวไหม
กลัวค่ะแต่หนูก็ทุ่มทนอยู่ทุ่มทนกลัวกลัวกลัวทุกวันเนี่ย
อ๋อมันก็ จริงๆแล้วพี่พี่จะบอกอย่างนี้ว่าคือในเมื่อเราเราเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าของห้องเพราะว่าเราเช่าห้องอะนะฮะเราก็ต้องเราก็ต้องอยู่ให้ได้อย่างคือเราใหญ่กว่าเขาบอกเขาดีๆคือถ้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกอะไรแบบนี้หรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีความรู้สึกอะไรแบบนี้ก็บอกเขาเลยบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
<laughs> คือเราก็ต้อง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 อยู่คือถ้าจะอยู่ด้วยกันก็อยู่ได้แต่ไม่ต้องมาให้เห็น
ค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าไม่รู้นะถ้าเราเชื่ออย่างนี้เราก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้อะครับ
ค่ะ ตอนที่ที่ว่าฝันแล้วก็เหมือนโดนโดนเหมือนโดนอามาค่ะที่ก็เช้ามาก็ไปทำบุญเหมือนเหมือนทำบุญแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครก็ทำบุญบอกประมาณว่า
อืม ครับ
คือสัมภเวสีที่ที่เจอหรือว่าที่เราฝันถึงเมื่อคืนเลยเหมือนเหมือนบอกว่าทำให้กับคนนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ่า อ่าอ่า ฮะ
แต่ทุกวันนี้ที่อยู่คนเดียวหนูเรื่องผีก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ส่วนมากจะจะกลัวเรื่องเรื่องโจรเรื่องเรื่องเรื่องอะไรพวกนี้มากกว่าเพราะว่าเลิกงานดึก
เออต้องอันนี้อันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวังมากด้วย
ก็จะเข้าคนเดียวอะไรประมาณ นี้ตอนนี้กลัวมากค่ะพี่กลัวมากบางที
มันเปลี่ยวเหรอฮะหรือว่าไงซอยบ้าน
บางทีเรา ใช่ใช่ค่ะคือที่รู้จักแฟลตปลาทองอะคะ
แฟลตปลาทองรู้จัก
ใช่ค่ะแฟลตปลาทองคือแต่ก่อนมันฟุ้งมากแฟลตแฟลตเนี่ยแต่ตอนนี้มันเก่ามากแล้วก็คนอยู่น้อยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่พี่ถามนิดนึงแฟลตปลาทองยังอยู่อีกเหรอ
อยู่ค่ะพี่มันห้าห้าสิบปีแล้วมั้ง
เฮ้ยอยู่เหรอ ใช่ครับ
คือมันเป็น มันเป็นแฟลตแฟลตแห่งแรกของของประเทศไทยเลยอ่ะที่มีโฆษณาแบบเป็นวิดีโอแบบอะไร
แต่ก่อนมันดังมากใช่ที่มีตลกมาร้องเพลงอ่ะ
ใช่ดัง ใช่ใช่ใช่ค่ะดังมากแล้ว
อ่า
คือมัน คือแต่ก่อนมันมันฟุ้งมากมีพวกสระว่ายน้ำมีอะไรเล่นตอนนี้เขาปิดหมดแล้วแล้วก็ตึกนี่เก่ามากๆคือข้างนอกนี่มองเข้ามาอย่างกับตึกร้าง
เอ้ยผมไม่ได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้วนะแฟลตปลาทองเนี่ยคือยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือ ใช่
แล้วยังมียังมีคนอยู่เยอะไหม
ยังอยู่ค่ะ คือ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเหมือนเด็กก่อนเพราะปกติตอนนี้คนคนจะอยู่แค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ไม่มีใครอยู่ค่ะ
แล้วหนูอยู่ชั้นอะไร
ทุกตึก อยู่ชั้นสองค่ะชั้นสามชั้นสี่ข้างบนหัวหนูก็ไม่มีใครอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่บัตรเปิดรูปให้ดูโอ้โห เฮ้ยนี่
เก่ามากค่ะ
นี่คือแฟลตปลาทองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ว่าอะไรเก่ามาก
ใช่ เก่ามากมากคือพี่คือพี่เห็นเห็นตึกร้างอย่างที่แบบเห็นตึกร้างทั่วไปอ่ะเนี่ยที่หนูอยู่คือแบบมองเข้ามานี่เฮ้ยอยู่บางทีเพื่อนมาอยู่ได้ยังไงเนี่ยเหมือนตึกร้างเลยอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ เออ อ๋อ
ก็เลยก็เลยจะกลัวพวกเรื่องโจรเรื่องอะไรพวกนี้มากกว่าค่ะคือแบบ
ใช่ใช่
เราอยู่คนเดียวด้วยไม่รู้จะใครด้วยอะไรเงี้ย
เออเออเอออันตรายฮะ
น่ากลัว
แต่ก็ยังดีที่มันยังเป็นเขตชุมชนอยู่นะดูจากรูปตรงนี้เอ้ยคนก็อาศัยอยู่เยอะเหมือนกันแต่บางชั้นอาจจะไม่มีแล้ว
ไม่มีค่ะแล้วมันเราหนูมากลัวแบบประมาณว่าคือไม่มีไม่มีคนรู้จักแล้วไม่มีใครรู้จักเราแล้วเป็นอะไรขึ้นมาจะมีใครช่วยเราได้ไหมอะไรประมาณนี้คิดบางทีเห็นข่าวค่ะพี่แจ๊คแบบเออฆ่าข่มขืนอะไรกันอย่างเงี้ยไอเราก็แบบกลัว
เออ อืม อืม ครับ เออเข้าใจ
จะอยู่ในใจอย่างเดียวอะว่าถ้าทำอะไรก็อย่าฆ่าแล้วกัน
เออเข้าใจ
ไม่อยากตายยังไม่อยากตาย
เข้าใจเข้าใจยังไงก็ต้องก็ก็ต้องดูแลตัวเองคือปกติเป็นคนเลิกงานดึกอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะที่หนูหนูอยู่แฟลตประทองอยู่รังสิตอยู่รังสิตนะ
อืม ครับ
แต่หนูทำงานที่เซ็นทรัลรามอินทรา เออต้องเลิกงานเลิกสามทุ่มกว่าจะถึงบ้านก็ประมาณนั่งรถสองต่อนั่งรถก็
เสร็จ เดี๋ยวนะคือ
ถึงแฟลตก็ประมาณเกือบห้าทุ่มอ่ะ
อยู่รังสิตแต่มาทำงานที่เซ็นทรัลรามอินทราแถวบ้านพี่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห <laughs> เฮ้ยไกลมาก เออไกลมากไกลมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาเข้าเขาเข้าห้างสิบเอ็ดโมงอะไรก็เลิกสามทุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อืมกว่าจะกว่าจะถึงก็สี่ห้าทุ่ม
กว่าจะถึงก็ จะพัก ใช่
โอ้นะยังไงก็ต้องก็ต้องระมัดระวังนะครับดูแลตัวเองดีๆนะ
ค่ะค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
เออสู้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 
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
โอ้ยสู้ สู้อยู่แล้วสู้คนเดียวมาตั้งนานแล้ว
ดีมากลูกสู้สู้
ค่ะ
นะฮะก็ถ้ามีอะไรก็ฟัง
อ่า
The Ghost Radio ได้เป็นเพื่อนหรือถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินอะไรเบอร์มีแล้วนี่นะฮะ
มีค่ะ
ถ้า ตรงกับวันออกอากาศหรือถ้าไม่รู้อะเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยโทรมาได้ตลอดนะครับหรือไม่ก็
ได้ค่ะ
เมมเบอร์เจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจอะไรเอาไว้นะ
ค่ะ
นะไม่ได้ไม่ได้พูดให้กลัวนะแต่เราแต่เราต้องระวังตัวเอง
ก็ อันนี้แหละที่ขาด ขาดไม่ได้เลยค่ะใช่ใช่
ถูกต้อง
อย่าง เงินเงินในโทรศัพท์นี่ห้ามหมด หมดไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
มีอะไรขึ้นมาโหแย่เลย
นะ เออเอาเอายังไง
ค่ะ
สู้ๆนะน้องแนนนะ
ค่ะพี่แจ๊คก็สู้ๆเหมือนกันนะคะหนูเป็นกำลังใจให้หนูติดตามพี่แจ๊คอยู่เรื่อยๆเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแนนนะ
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊คค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแนน
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊คั
สวัสดีคร บ
ค่ะ
<laughs> ผมไม่ได้ยินชื่อนี้มานานจริงๆนะคือสมัยก่อนมันจะมีโฆษณาที่มีตลกมาร้องอะฮะคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันยังอยู่อีกเหรอ <laughs> เออแต่เก่าจริงแต่เก่าจริง อ่ะตอนนี้ล่าสุดตีหนึ่งกับอีกประมาณสามสิบห้านาทีครับ เดี๋ยวเราคงจะมาลุยกันที่เรื่องต่อไปเลยครับพี่บัตร รู้สึกว่ามีหนึ่งสายมารออยู่นะตอนนี้นะครับเป็นสายของคุณกิตนะครับคุณกิตปัจจุ